จางๆ วันนี้น่าจะพาทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่โฮมสเตย์วิวป่าเขา หนีความวุ่นวายมาพักกายพักใจเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติที่ OASIS Forest Garden ค่ะ การเดินทางก็มาไม่ยากเลย ขับรถมาจากตัวเมืองสุราษฎร์ประมาณ 40 นาที สามารถขับรถเก๋งเข้ามาได้แบบ
แต่ก็ต้อง
สบายๆบอกไว้ก่อนนะคะ เขาจะให้จอดรถไว้ด้านหน้า จากนั้นก็ต้องเดินเท้าไปอีกประมาณ 300 เมตรค่ะ ในส่วนของที่พักก็จะมีให้ 2 แบบ คือแบบนอนเต็นท์ริมแม่น้ำกับแบบบ้านพักเป็นหลัง ที่นี่เนี่ยจะมีเต็นท์ทั้งหมด 3 หลังนะคะ แล้วก็จะมีลานสำหรับการนำเต็นท์เนี่ยมากางเองได้ด้วย ซึ่งนัทเนี่ยเลือกเป็นนอนเต็นท์ติดริมแม่น้ำค่ะ คึ้มอกคึ้มใจก็ลงไปเล่นน้ำ น้ำที่นี่เย็นสบายแล้วก็ใสสะอาดมากๆเลย แล้วมันดีมากอะทุกคนสำหรับใครที่นอนเต็นท์เนี่ยก็จะได้เป็นห้องน้ำรวมนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกนอนเต็นท์เนี่ยที่นี่เขาก็มีบ้านพักเป็นหลังนะ ซึ่งที่นี่เขาจะมีทั้งหมด 2 หลังค่ะ ใครจะมาเนี่ยนัทแนะ